อภิณหปัจจเวกขณธรรม พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ภิกษุพิจารณาหนึ่งๆว่า 1. บัดนี้เรามีเพศต่างจากคฤหัสถ์แล้ว อาการกิริยาใดๆของสมณะเราต้องทำอาการกิริยานั้นๆ 2. การเลี้ยงชีพของเราเนื่องด้วยผู้อื่นคือต้องอาศัยผู้อื่นเป็นอยู่ เราควรทำตนให้เป็นคนเลี้ยงง่าย 3. อาการกายวาจาอย่างอื่นที่เราควรทำให้ดีขึ้นไปกว่านี้ยังมีอยู่อีกมิใช่เพียงเท่านี้ 4. ตัวของเราเองติเตียนตัวเราเองเรื่องศีลได้หรือไม่ 5. เพื่อนร่วมพรหมจรรย์ผู้รู้พิจารณาแล้วติเตียนเราเรื่องศีลได้หรือไม่ 6. เราต้องพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักที่ชอบใจทั้งปวง 7. เรามีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรมทำกรรมใดไว้ดีหรือชั่วก็ตามย่อมต้องรับผลแห่งกรรมนั้น 8. วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ 9. เรายินดีพอใจในที่สงัดหรือไม่ 10. คุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ที่จะทำให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินเมื่อเพื่อนบรรพชิตถามในภายหลัง พระผู้มีพระภาคทรงแสดงว่าสมณสัญญาทั้ง10ประการนี้บรรพชิตควรพิจารณาเนืองๆอันหนึ่งทรงแสดงไว้ว่าแม้เพียง7ประการแรกหากบุคคลอบรมกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลธรรม7ประการให้บริบูรณ์ได้ ธรรม7ประการนั้นคือ 1. ย่อมเป็นผู้กระทำและประพฤติติดต่อในศีลทั้งหลายเป็นนิจ 2. เป็นผู้ไม่เพ่งเล็งคือไม่โลภ 3. เป็นผู้ไม่เบียดเบียนใคร 4. เป็นผู้ไม่ดูหมิ่นคนอื่น 5. เป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา 6. เป็นผู้พิจารณาเห็นประโยชน์ในบริขารเครื่องเลี้ยงชีวิต 7. เป็นผู้มีความเพียรสม่ำเสมอ นี่คือธรรม7ประการอันเป็นธรรมที่เกิดตามสมณสัญญา7ประการขึ้นมา คือมีสมณสัญญา7ประการแล้ว ธรรมอันดีทั้ง7ประการดังกล่าวย่อมเกิดตามขึ้นมาด้วย ภิกษุผู้มีปกติพิจารณาตนเตือนตนอยู่เนืองนิด มีสติคุ้มครองตนย่อมอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเพราะไม่มีกิเลสเครื่องกวนใจ พระพุทธองค์ทรงแสดงต่อไปว่าตนเป็นที่พึ่งของตน เป็นคติของตน เป็นที่พึ่งในการทำความดีในการเว้นความชั่วคนอื่นเป็นเพียงผู้แนะนำสั่งสอนเท่านั้น ส่วนความเพียรพยายามตนต้องเป็นผู้ทำเอง ต้องพึ่งตนเอง พระพุทธองค์ทรงสอนให้ยึดเอาตนเป็นที่พึ่งเป็นผู้ปกครองตนเป็นหลักของตน ด้วยเหตุนี้จึงควรสำรวมตนระวังตนไว้ให้ดีประคับประคองตนไว้ ให้ดีเหมือนพ่อค้าม้าประคับประคองม้าดีไว้ฉันนั้น บรรดาทรัพย์สมบัติหรือสิ่งที่เรามีทั้งหลาย ตนนับว่าเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ตนของบุคคลดีย่อมมีค่าประมาณมิได้ ส่วนตนของบุคคลเลวย่อมไม่มีค่าเลย ข้อธรรมดังกล่าวคฤหัสถ์ผู้ใฝ่ในธรรมย่อมกระทำและพึงระลึกเตือนตนได้ด้วยเช่นกัน ผู้เข้ากระแสพระนิพพานจะเป็นผู้เห็นคุณในธรรมนี้ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ ดังนี้แล